เป็นรอบเย็น รอบเย็นแดดร่มลมตก เสริมอีกรอบหนึ่งครับห้าหกเที่ยวเลย โรยรำอย่างนี้ครับบางๆครับผิวรำบางๆราดน้ำหมัก ผิวรำบางๆกินทั้งวันครับดูครับนี่ถ้าเขาเริ่มเต็มแล้วก็จะสวยอย่างนี้เลย นี่คือเด็กๆครับอายุไม่กี่เดือนครับแต่ถ้าเกิดเรา ดูแลจังหวะที่เขาเต็มเขาก็จะอ้วนท้วนอย่างนี้เลย นี่ครับดูใหญ่เลย นัวเฟรมใหญ่ ทั้งตัวผู้ตัวเมียครับสงกรานต์นี้น่าจะสวยทั้งหมดเลย ทุกตัวถ้าเต็มอ้วนท้วน เขาเกิดจากแม่เฟรมใหญ่ครับเป็นวัวที่เกิดจากแม่เฟรมใหญ่ทั้งหมดเลยวัวชุดนี้ มีอยู่เกือบยี่สิบตัวตัวผู้ตัวเมีย สีไม่ต้องพูดถึงครับ เรื่องสีนี่สีขวัญใจของคนอีสานเราเลย อ้าวนี่ครับ พนักงานรักษาบ่อสำคัญครับปลาหางนกยูง รางน้ำเราต้องมีครับถ้าใครสนใจมาแบ่งได้เลยครับที่คอกไม้สักฟาร์ม แบ่ง ปลาหางนกยูงไปช่วยรักษาบ่อกินลูกน้ำครับให้มียุงคอยกินเลือด ให้วัวเรา เจ็บไข้ได้ป่วยได้และไม่สมบูรณ์